สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้นะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือคุณจะได้รีเซ็ตชีวิตใหม่นะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านของผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้ คุณได้ Three of Wands ชู3นิ้วเลยนะคะ 3 3 3 พลังงานโดดเด่นมากๆนะคะเพื่อนๆ Death ขออภัย กล้องแม่หมอที่ซูมไม่ชัดด้วยนะคะ อาจจะมี แสงที่ไม่โอเคบ้าง ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้คุณก็ผ่านประสบการณ์มามากมายหลายอย่าง ล้มลุกคลุกคลานจากการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมาแล้วผ่านมาแล้วหลายเลเวลนะคะ Justice คุณ เป็นคนที่รักความยุติธรรม มีการเรียนรู้ว่าอะไร จำเป็นหรือไม่จำเป็น คุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นอยู่เสมอ คุณ จะมีความเป็นกลางนะคะ ไม่เอ็นเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ตัวคุณจะเป็นคนที่รักษาความ สมดุลในชีวิตทั้งในด้านอารมณ์จิตใจแล้วก็ร่างกายได้เป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้ คุณจะเชื่อมต่อเรื่องราวต่างๆของตัวเองได้ คุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น และคุณก็ มีความเชื่อในเรื่องของพลังงานและก็จิตวิญญาณ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังงานบางอย่างในตัวเองนะคะ ขึ้นมา2ใบเลย5ถ้วย สีสันสดใสสวยงามมาก ถึงแม้2ถ้วยที่ยังมองไม่เห็นอีก3ถ้วยที่เหลือ ม่วง ชมพู แล้วก็ เขียว เป็นพลังงานที่สวยงามมากๆ บ่งบอกถึงภาวะจิตใจของคุณในช่วงนี้ สงบเยือกเย็น 3ไม้เท้าก็ขึ้นแล้ว 3ดาบ การันตีอีกครั้งหนึ่ง 333 นะคะเพื่อนๆ ตัวคุณจะมี พลังแห่งความคิด พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ ดาบเป็นสีเขียวนะคะ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ในพลังความคิดในตัวของคุณเอง คุณจะ ผ่าน ประสบการณ์จากการลงมือในภาคปฏิบัติ แล้วก็ลงภาคสนามมาเยอะมาก นะคะ ส่วนในเรื่องของอารมณ์ในช่วงนี้ก็ จะมีหงุดหงิดมีวีนบ้างเล็กน้อย อารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลงบางครั้งก็ อาจจะเป็นสาเหตุมาจากช่วงนี้ก็อาจจะมีการจ่ายเยอะไปหน่อย บางท่านจะมีการช็อปออนไลน์ เพลินสักเล็กน้อยนะคะ นอกจากคุณจะเป็นนักซื้อที่ดี ตอนนี้คุณก็ เป็นผู้ขายแบบมืออาชีพมากๆนะคะ คุณจะใช้จิตวิญญาณในการหยั่งรู้ของคุณในการดำเนินชีวิต ในการแก้ไขปัญหาแม้ว่าอดีตที่ผ่านมาคุณจะ ล้มลุกคลุกคลานมากน้อยแค่ไหนจาก เรื่องราวในชีวิตของคุณ ที่ผ่านมา หากคุณ ทำธุรกิจ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจ หากคุณเป็นลูกจ้าง คุณก็อาจจะถูกเลิกจ้างมาแล้วในอดีตของคุณนะคะ คุณต้องต่อสู้กับ บททดสอบต่างๆมากมายทั้งพลังภายในตัวคุณ แล้วก็ภายนอกรอบๆตัวคุณ แต่ว่าคุณก็ผ่านทุกอย่างมาได้นะคะ เดทใบนี้บ่งบอกถึงว่าภายนอกคุณจะเป็นอย่างไร แต่ว่าพลังภายในของคุณน่ะเต็มเปี่ยม เปิดออกมาให้ดูเลยนะคะว่าข้างในของคุณมีพลังมากแค่ไหนนะคะ โดยรวมแล้วคุณมีความสมดุลทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน แม้ว่าอดีตของคุณจะผ่านด่านมรสุมมากี่ด้านมากี่เลเวลแล้วก็ตามนะคะ คุณสามารถพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมได้ ปัจจุบันนี้ no สน no care อดีตก็คืออดีต มีผลต่อปัจจุบันกับคุณน้อยมากนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าการรีเซ็ตชีวิตใหม่ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง จะใช้ไพ่สำรับนี้ ในการสื่อสารกับเพื่อนๆนะคะ The Magician คุณจะรีเซ็ต โดยการใช้องค์ความรู้ของคุณ ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะคะ คุณ บางทีการใช้ชีวิตของคุณ คุณอาจจะลืมอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณ จำเป็นจะต้องตั้งค่าใหม่ เนื่องจากว่าบางทีบางครั้งก็อาจจะลืมรหัสผ่านของชีวิตนะคะ ในการรีเซ็ตในการตั้งค่าในครั้งนี้คุณจะได้นำความสามารถได้นำพรสวรรค์ที่คุณมี มาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์โดย อาศัยทักษะเฉพาะตัวของคุณเพื่อเพิ่มศักยภาพในการเติบโต ให้แรงปรารถนาของคุณนั้นได้เกิด ขึ้นจริงตามที่คุณปรารถนา ในทักษะของคุณที่คุณถนัดแบบไม่ซ้ำใครนะคะ แล้วคุณก็มีคอลเลกชันที่ไม่ธรรมดาซะด้วยนะ สองดาบ สองดาบขึ้นมา Magician ก็มี สัญชาตญาณในการหยั่งรู้และสองดาบขึ้นมา คุณก็มีการหยั่งรู้ภายในมากขึ้น ไม่ได้ใช้เพียงความคิด เพียงอย่างเดียวนะคะ คุณได้ใช้พรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวคุณ นั่นก็คือการหยั่งรู้ภายใน นำมาใช้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ อาจจะมีความลังเลสงสัย ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปเองนะคะ โดยบางครั้งบางทีคุณก็ไม่ต้องดำเนินการอะไร สักอย่างเลย คุณจะได้ออกจากสภาวะที่ สองดาบนี้คุณจะได้ออกจากสภาวะที่กลืนไม่เข้า คายไม่ออกนะคะ คุณจะมีการรีเซ็ตความรู้สึก ในสัญชาตญาณของคุณด้วยเหตุและผลมากขึ้น นะคะ Ten of Pentacle ว้าว คุณได้พาตัวเองกลับบ้าน และคุณก็พาครอบครัวของคุณกลับบ้านด้วย โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ท่านที่มาชมคลิปนี้ทุกท่านที่มาสายพลังงาน แน่นอนว่าคุณ น่าจะเคยได้ยินคำนี้ นะคะ ก็คือการ พาตัวเองกลับบ้าน แต่ตอนนี้คุณได้พาทุกคนกลับบ้าน ด้วยจิต ที่สงบสุขนะคะ คุณไม่ได้กลับคนเดียว คุณ พร้อมพาทุกคน กลับบ้านไปสู่ สถานที่ที่คุณปรารถนา นั่นก็คือ ที่ที่มีแต่ความสงบสุข เป็นสถานที่ให้ความมั่นคงทางจิตใจและก็ร่างกายเรา คุณจะรู้สึกได้ว่าตัวเองจะปลอดภัย เมื่ออยู่ในบ้านของตัวเอง เพราะว่า สถานที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งเติมพลัง และก็ให้กำลังใจของคุณได้ดีที่สุดนะ คุณจะค้นพบกับความมั่งคั่งมั่นคง แล้วก็อบอุ่น มากขึ้น คุณ จะมีรากฐานที่มั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในอาชีพชีวิตครอบครัวหรือว่าสถานะทางการเงินนะ จะ มีการส่งต่อความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่นในรูปแบบของ ภูมิปัญญาที่ ไม่ธรรมดา แล้วก็เป็นรูปแบบของมรดกที่สืบทอดกันมาทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณนะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ คุณจะมีความรู้สึกที่มันอัศจรรย์ใจมากขึ้นที่ซ่อนอยู่ภายในวิถีชีวิตประจำวันของคุณ ง่ายๆเลยก็คือคุณ จะมี ความสมบูรณ์ทางทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น ในแต่ก่อนอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะขาดแคลนอะไรในหลายๆอย่างในหลายๆสิ่งที่มันตรงข้ามกับณวันนี้ ก็คือคุณได้ตั้งเป้าหมายของคุณใหม่ คุณได้ตั้งค่าของตัวเองใหม่ว่าคุณจะมีความรู้มากขึ้นจากจิตวิญญาณของคุณภายในก็คือ คุณจะ manifest ตัวเองให้มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง มีทรัพย์สินที่มากขึ้น ในทางพลังงานคุณจะ และในทางพลังงานคุณก็จะได้รับกับบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยนะคะ จากความมั่งคั่งทางวัตถุของคุณเนี่ย เพราะว่า ในช่วงนี้ จากการที่คุณได้กำลังอยู่ในระหว่างทางการปรับตัวตัวตนที่สูงขึ้นจากประสบการณ์ของคุณเนี่ยจากการหยั่งรู้ภายในตัวคุณที่มีอยู่ The Magician กับ2ดาบเนี่ย มันทำให้คุณ ได้เพิ่มศักยภาพของตัวเองมากขึ้นได้มีการพัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่คุณได้รับมากขึ้นให้เกิดความมั่นคงมากขึ้น และต่อจากนี้ไป5ไม้เท้า คุณจะขจัดความขัดแย้งทุกสิ่งทุกอย่างขจัดความล้มเหลวชีวิตของคุณให้ออกไปจากหมดสิ้นในชีวิตของคุณ คุณจะรีเซ็ตใหม่ตั้งค่าใหม่ โดยจะขจัดปัญหาและอุปสรรค ที่มันเกิดในชีวิตคุณออกไปให้หมด นะคะ 5 ไม้เท้าที่ขึ้นมา คุณจะได้จุดประกาย คุณจะได้รับประสบการณ์ จาก แสงที่เปล่งประกายจากไม้เท้าของคุณที่ชูขึ้นมาณตอนนี้คุณมองเห็นไหมคะว่าคุณน่ะณตอนนี้คุณได้ ใช้ประสบการณ์ของคุณให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณมากขึ้นคุณจะไม่กลับไปมองเห็นปัญหาแล้วก็อุปสรรคใดๆในอดีตอีกต่อไปคุณจะรีเซ็ตระบบของคุณใหม่ให้มีแต่ความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นคุณจะเป็นตัวแทน ในระดับมาสเตอร์ ที่มั่นคงให้กับ รุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานๆของคุณ คุณจะเปลี่ยนปัญหาทุกอย่างเป็นความท้าทายนะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ค่อยเผชิญปัญหากับผู้คน สักเท่าไหร่ อาจจะเป็นความกลัวความเกรงใจที่มีอยู่ภายในแต่ณวันนี้ตอนนี้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณโดยคุณจะมองทุกสิ่งอย่างเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้คุณได้บรรลุเป้าหมายของตัวเองได้มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันความขัดแย้งจากบุคคลภายนอกภายในครอบครัวคุณก็จะมอง บุคคลเหล่านั้นเป็นครูของคุณเสมอๆทั้งนี้เพื่อให้ตัวคุณได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหาได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะคุณเข้าใจสัจธรรมมากขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้นเพราะว่าคุณได้ตั้งค่าได้รีเซ็ตชีวิตของคุณ ใหม่ ขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ต่อไป ไปดูเพิ่มเติม ว่าพี่ไพ่จะสื่อสารอะไรกับคุณอีกนะคะ มีความรู้สึกว่าพลังงานของคุณโดดเด่นตั้งแต่5ใบแรกแล้วนะคะเพื่อนๆ5เหรียญ5ไม้เท้าก็ขึ้นมา5เหรียญก็ขึ้นมา ไม่ว่าจะเกิดสภาวะใดของเศรษฐกิจในครอบครัวคุณคุณจะไม่ทิ้งใคร โดยเด็ดขาดคุณจะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเคียงข้างกันตลอดไปไม่ว่าจะเป็นความโดดเดี่ยวเดียวดายหรือว่าจะมีใครร้องไห้ อาจจะมีความผิดหวังความล้มเหลวคุณจะใช้เวลาณคืนนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ คุณจะ ขับเคลื่อนพลังของคุณไปข้างหน้าด้วยการหาวิธี จะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองอย่างสร้างสรรค์ ค่ำคืนนี้แม้จะมี สิ่งลบๆเกิดขึ้นแต่ว่าพรุ่งนี้จะสดใสเสมอด้วยการหาวิธีการจัดการกับความรู้สึกของตัวเองของคุณหาหนทางที่ รักตัวเอง แล้วก็ คุณจะ ใช้เวลาณช่วงนี้ให้อภัยตนเองยอมรับตัวเอง คุณจะรีเซ็ตหัวใจของคุณใหม่ด้วยความพยายามที่ไม่ย่อท้อและไม่สิ้นหวัง ว้าว ประตูแห่งความมั่งคั่งของคุณได้เปิดออกแล้ว ยินดีด้วยนะคะทุกคน Three of Pentacles จากความรู้สึกของคุณที่ไม่ทอดทิ้งใคร พลังงานและจักรวาลได้มอบสิ่งที่ล้ำค่าให้คุณได้เปิดประตูเข้าสู่แห่งความมั่งคั่ง คุณได้รีเซ็ตและสแกนตัวเอง เป็นคนใหม่มุ่งสู่ประตูแห่งชีวิตใหม่ นะคะ สู่เรื่องราวแห่งจิตวิญญาณ สู่เรื่องราวกับ สิ่งใหม่ๆของคุณได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ คุณ จะได้เจอกับโซเมตของคุณ คุณจะได้มีการเจริญเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็สติปัญญาของคุณ มากขึ้นนะคะ คู่แท้ของคุณอาจจะไม่ใช่ คู่แท้ในชีวิตประจำวันของคุณณปัจจุบันนี้นะคะ อาจจะเป็นโซเมตของคุณที่เป็นเพื่อน เพื่อนที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี อาจจะเป็นบุคคลในครอบครัวที่มาเติมเต็ม ซึ่งกันและกัน นะคะ คุณได้ ตัวตนใหม่ที่เกิดขึ้น ได้มีองค์ความรู้เพิ่มมากขึ้นโดยการใช้สัญชาตญาณในการหยั่งรู้ภายในของคุณมา ขับเคลื่อนเป็นพลังบวก จนก้าวไปสู่ประตูแห่งความมั่งคั่งนี่เป็นความสามารถของคุณล้วนๆนะคะ ที่สามารถเอาชนะอุปสรรคในชีวิตประจำวันของคุณ ได้อย่างลงตัว เพราะว่าคุณมองทุกอย่างเป็นครูเสมอๆ แล้วก็นำปัญหาแล้วก็อุปสรรคเหล่านั้น มาใช้ร่วมกับพลังภายในตัวคุณในการแก้ปัญหาเพื่อเพิ่มศักยภาพและก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นการรีเซ็ตชีวิตของคุณได้อย่าง ยอดเยี่ยมเลยนะคะ แม้ว่าคุณจะ ผ่านอะไรมาที่มันดูแล้วบางคนที่อาจจะเจอปัญหาแบบคุณอาจจะผ่านมาไม่ได้ แต่ตัวคุณมีพลังอันเหลือล้นผ่านอุปสรรคผ่านปัญหามาได้อย่างลงตัว แล้วก็เป็นการขับเคลื่อนพลังงานของตัวเองไปในทิศทางที่ดี เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลยนะคะ ยินดีกับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้ด้วยนะคะทุกคน ไปดูคำแนะนำจาก ไพ่นางฟ้าสำหรับนี้กันนะคะว่า พี่ไพ่จะแนะนำอะไรกับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้นะคะ Queen of Pentacles จักรวาลอยากบอกว่าให้คุณ ได้ใช้ความมั่งคั่ง แล้วก็ความสามารถของคุณเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเอง แล้วก็ บุคคลอื่นๆด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่า คุณรู้ดีว่าในช่วงนี้พลังในตัวตนของคุณน่ะมีพลังงานบางอย่าง ที่สามารถขับเคลื่อนให้คุณ ได้ก้าวผ่านอุปสรรคมามากมายหลายด่านเช่นกันนะคะ ลองมองไปที่บุคคลในครอบครัวของคุณอาจจะมี บางคนที่ต้องการที่จะปรึกษาและก็ขอคำแนะนำ จากคุณด้วย นะคะ The Fool ว้าว The Fool ใบนี้ รู้สึกว่ากำลังเรียนไพ่อยู่ Queen of Pentacle ก็มีไพ่ทาโร่ขึ้นมาด้วยเช่นกัน แสดงว่าในคลิปนี้ บางท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้อาจจะไม่ใช่ทุกท่านนะคะ อาจจะเป็น ผู้ที่กำลังศึกษาไพ่ทาโร่อยู่ อาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอ มาดูคลิปของแม่หมอ ด้วยเช่นกัน จักรวาลแนะนำเพิ่มเติมว่า ปล่อยตัวปล่อยใจให้เป็นอิสระบ้างนะคะ ตัวคุณจะได้ไม่เครียดมากจนเกินไป เก้าไม้เท้า จงนำพลังงานที่ได้รับจากการกระตุ้นจากคนรอบตัวของคุณ มาเป็นแรงผลักดันในการ ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะคะ เพราะว่าคนเราทุกคนไม่สามารถที่จะเอางานทุกๆอย่างมารวมไว้ที่ตัวเราเพียงคนเดียวได้ให้คุณจัดการงานกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณทีละอย่างอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็เหมาะสมที่สุดนะคะ โดย การปรึกษาจากคนรอบข้างบ้างก็ได้นะคะ จะได้ไม่เป็นการนำเอางานมากองไว้ที่คุณเพียงลำพังเพียงคนเดียวนะคะ ตัวคุณมีพลังงานมากก็จริงนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งอย่างก็ เราต้องอาศัยบุคคลรอบข้างของเรา มาเสริมในการแก้ปัญหาในการ ทำงานทุกๆอย่างเพื่อให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทุกคน พลังงานของทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ไม่แผ่วลงเลยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าพี่ไพ่จะแนะนำอะไรกับเพื่อนๆอีก ขอเป็นใบสุดท้ายนะคะทุกท่าน The Magician สำรับแรกก็ Magician มาแล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ Magician ใบแล้วก็ Queen of Pentacle ใบนี้ Magician ก็คือแม่หมอกำลังจะบ่งบอกว่าพลังงานของไพ่ทั้ง3ใบนี้เป็นพลังงานของผู้ที่ใช้พลังงานญาณหยั่งรู้ภายใน เป็นผู้ที่สามารถจะเนรมิตชีวิตตัวเองอย่างไรก็ได้นะคะ Magician ขึ้นทั้งสองใบเนี่ยมันเป็นพลังงานของ การที่คุณจะทำอะไรชีวิตของคุณก็ได้ คุณจะตั้งค่าแบบไหนก็ได้นะคะ ตามแต่ใจที่คุณปรารถนาเลย สรุปง่ายๆสั้นๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวคุณมีพลัง อย่างล้นเหลือ คุณจะมีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวคุณนะคะเพื่อนๆ ท่านจะคอยสนับสนุนคุณไม่ว่าคุณจะรีเซ็ตชีวิตของคุณไปในทิศทางไหน คุณจะปรารถนาแบบใด ท่านก็จะสนับสนุน เพิ่มพลังความสามารถให้กับคุณ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในแบบฉบับที่เป็นตัวของตัวเอง คุณสามารถตั้งค่าความเป็นเอกลักษณ์ในตัวเองที่มีเฉพาะคุณหนึ่งเดียวในโลกนี้ โดยสรุปแล้วคุณจะเป็นอิสระจากพันธนาการต่างๆ ไม่ว่าคุณจะตั้งค่าชีวิตของคุณแบบใด จิตใจของคุณจะเป็นอิสระมากขึ้น คุณจะไม่ติดกับดักใดๆ คุณจะไม่เป็นบ่วงพันธนาการใดๆทั้งสิ้น ในการใช้ชีวิตของคุณหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณจะเนรมิตทุกสิ่งอย่างได้ตามดังใจที่คุณปรารถนา จักรวาลจะมอบสิ่งที่ล้ำค่านี้ให้กับคุณด้วยประตูมิติที่มีแต่ความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้นะคะ ที่ทุกท่านอยู่เป็นกำลังใจมาจนถึงวินาทีนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะสามารถฟังคลิปของแม่หมอได้จนจบคลิป แสดงว่าคลิปนี้เป็นพลังงานของคุณทุกท่านนะคะ ติดตามช่องแม่หมอได้นะคะ อีกช่องทางหนึ่งที่บ้านดำนะคะ แล้วก็ช่องทางของ YouTube นี้นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขออภัยในความไม่สวยงามของมือแม่หมอนะคะ เพราะว่าอาชีพหลักของแม่หมอก็เป็นเกษตรกร แต่ว่าด้วยความโชคดีที่จักรวาลได้ส่งมอบหน้าที่นี้กับพี่ไพ่ให้เป็นสื่อกลางมาสื่อสารกับทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณเรื่องราวในชีวิตของแม่หมอ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ